อุกฤษแนะนายกดึงอดีตประมุขสามฝ่ายตั้งเป็นสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินด้านผบ.ทบ.การันตีไม่มีปฏิวัติ
วันนี้ขอร้องให้ลดลด ข่าวลือไปหน่อยเพราะว่าเพราะว่ามันทำให้ประเทศชาติเสียหาย
ธาริศเผยสมีคำขอเข้ามอบตัว ดี เอส ไอ แปด สิงหาคมจ่อฟ้องกลับสุขุมอ้างตัวเป็นศิษย์ใกล้ชิดทำเสื่อมเสีย เมสซี่นำทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาถึงไทยแฟนบอลต้อนรับแน่น นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ตำหนิบริษัทฟอนเทราเตือนเรื่องสารปนเปื้อนในนมช้าด้านดูเม็กซ์เรียกคืนผลิตภัณฑ์เฉพาะรุ่นในไทยเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้มกับข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะฮะวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะครับก็เป็นเป็นจันทร์แรกของเดือนสิงหาคมนะครับก็เราเห็นภาพข่าวไปแล้วนะครับวันนี้มีมนุษย์ต่างดาวมาเยือนเมืองไทยนะฮะซึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะทีมนี้เป็นทีมที่เขาขนานนามกันว่าเป็นทีมจากนอกโลกนะเป็นเทพเป็นพวกมนุษย์ต่างดาวนะฮะเล่นกันเล่นฟุตบอลแบบโอ้โห เหลือเกินนะฮะเดินทางมาถึงแล้วครับทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะฮะแชมป์ลาลิก้าฤดูกาลล่าสุดนะครับเป็นสมัยที่ ยี่สิบสอง จากสเปนนี่นะฮะ มาเพื่อที่จะเปิดศึกฟุตบอลนัดพิเศษช้างแชมเปี้ยนคัพ เอฟ ซี บาร์เซโลนาเอเชียทัวร์ สองพันสิบสาม นะครับนี่เดินทางมาถึงแล้วโดย สายการบินผู้สนับสนุนหลักของเขานะครับกาตาร์แอร์ไลน์เหมาลำมาเลยนะครับก็มีคุณมารุตบุรณะเศรษฐกุลนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดและคุณสุวัฒน์แหมคุณสุวัฒน์นี่ทุกงานต้องมีนะฮะอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับไปร่วม shake hand นะฮะท่ามกลางสาวกบาร์เซโลนาในเมืองไทยที่แห่ไปต้อนรับกันนะครับประมาณเที่ยงกว่านี่ห้าร้อยกว่าคนนะครับส่งเสียงโห่ร้องเกลียวกราวกันยกใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับและแน่นอนนะครับซึ่งนักเตะที่ได้รับเสียงกรี๊ดมากที่สุดคุณบรรจงคุณธีระก็คงจะทราบว่า คือ
เมสซี่
เมสซี่ใช่ฮะเลโอเนลเมสซี่นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นนักเตะดังที่สุดไม่ใช่ในทีมในโลกเลย
ใช่ฮะ
นะฮะ
คนที่ไปรับก็บอกว่าเนม่าก็ดังนะ
เนย์ม่าร์ก็ดังฮะเสียงกรี๊ดใช่ไหมฮะ
เนม่า ใช่
อืม
แม้เพิ่งมาร่วมทีมนะ
สงสารบ้างเพราะเป็นไม่ค่อยสบายไหม
เป็นโรคซีด
เป็น <laughs> โลหิตจางไปเรียกเขาโรคซีดมันฟังดูนะฮะก็เพิ่งตรวจว่าเขาเป็นโรคโลหิตจางนะฮะโรคโลหิตจางก็จะมีอาการแบบเหนื่อยง่ายหน่อย
ครับ
นะครับก็เป็นเป็นเรื่องของเม็ดเลือดมันน้อยกว่าปกตินะฮะอะไรฮีโมโกลบินนะ
ครับ
นี่นะครับก็มานะฮะซึ่งก็มาพร้อมกันโอ้โหรายชื่อของนักเตะดังๆทั้งนั้นนะครับนอกจากเมสซี่นอกจากเนย์ม่าร์ดาวยิงค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทโดยประมาณแล้วก็มีสุดยอดกองกลางของโลกมากันโอ้โหครบเครื่องนะฮะอันเดรสอิเนสตานะครับชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับ เชสฟาเบกัส ดานิเอลอัลเวสเคลาปิเก้อเล็กซิสซานเชสเปโดรโรดิเกสนะครับนี่ฮะ แล้วก็มาพบก็ขึ้นรถทัวร์แล้วก็ไปเลยนี่ฮะนี่ก็คือรถของทางบาร์เซโลนา ไปที่โรงแรมโอกุระเพรสทีจที่เพลินจิตนะครับ ก็ที่โรงแรมก็มีคนเฝ้ารอกรี๊ดกันอยู่นะครับ แล้วก็ ก็ไปแถลงข่าวตอนเย็นนะครับ นี่นะฮะมาทั้งหมดยี่สิบสี่นักเตะนะฮะครบเครื่องยกเว้นกัปตันทีมกัปตันทีมนะฮะ
ครับ
ปูโยไม่ได้มาเพราะว่าไม่ฟิตนะฮะเจ็บด้วยนะครับแล้วก็แถลงข่าวใครแถลงข่าวครับคุณธีระครับ
คนที่มาแถลงข่าววันนี้นะฮะก็เป็นเคลาปิเก้นะฮะกองหลังนะครับแล้วก็อันเดรสอิเนสตานะฮะก็มานั่งแถลงข่าวในวันนี้นะครับนี่นะฮะ
อืม
สองคนนี้คือเขาก็แยกย้ายกันไปทำกิจกรรมนะฮะ ปิเก้กับอิเนสตาก็มานั่งแถลงข่าว นี่โบกธงชาติโดยคนนี้ปิเก้
ปิเก้คนนี้นี่คุณธีระชอบเมียเขามากเลยนะฮะ
ชอบเพียงว่า <laughs> อย่าให้เขารู้ให้เขาต่อยเขา <laughs> ชากิล่านะฮะ
ชากิล่าใช่ไหมฮะ
นี่ ปีเก้เนี่ยเขาบอกนะครับว่าโอ้โหปากหวานเลยมาถึง
เอ๊ะทำไมฮะ
อนาคตเนี่ยถ้ามีโอกาสจะพาครอบครัวมาเที่ยวที่เมืองไทยแน่นะฮะ
อืม
แล้วเขาก็ทำการบ้านมาดีบอกว่าเขารู้ว่าอาหารไทยเนี่ยมีรสเผ็ด อยากจะลองโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยว นี่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยากจะลองมากนะฮะก็มีนักข่าวถามเรื่องฟุตบอลกับปีเก้นะครับว่า
อืม
เอ๊ะมีโอกาสไหมว่าเมสซี่จะย้ายทีมปีเก้บอกโหยาก เพราะว่าเมสซี่เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมนะฮะ ส่วนอิเนสตา ก็บอกนะครับว่าเห็นการต้อนรับของแฟนบอลชาวไทยแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากนะฮะฉะนั้นวันพุธที่เจ็ดสิงหาคมนี้จะเล่นอย่างเต็มที่เลย
อืม
เพื่อเอาใจแฟนฟุตบอลนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็แล้วก็เชื่อว่านักเตะใหม่อย่างเนย์ม่าร์จะมีส่วนสำคัญในพาในการที่จะพาทีมให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ
ครับ
นี่เป็นปิเก้กับอิเนสตานะครับ
ครับ
ส่วนชาบี้เฮอร์นันเดสนะฮะกัปตันทีมกับวิกตอร์บาลเดสนะฮะนายประตูมือหนึ่งของบาร์ซ่า สองคนนี้ก็ไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
อืม
แล้วก็มีการทูลเกล้าถวายเสื้อแข่งขันที่จะใช้สำหรับฤดูกาลใหม่ให้ด้วย
อื
นะฮะ
มอืมนี่นะฮะก็ ถ้า สนใจ ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
ถ้าถ้าคิดว่ามันจะ มันจะมันจะเผ็ดหรือจะอะไรก็ เอาไปกินไปกิน อ่านี่นี่นี่
นี่นี่
อันนี้ที่โรงแรมฮะ
ที่โรงแรมฮะ
ที่โรงแรมเพราะว่าตอนนี้ศาลาศิริราชร้อยปีก็ไม่มีแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับ ก็มาถวายพระพรนะครับก็ต้องอธิบายให้ฟังนะครับ นี่
แล้วก็กิจกรรมนะครับวันพรุ่งนี้ก็ลงฝึกซ้อมนะฮะ Open Training Season ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานทุ่มหนึ่ง
นี่ ใช่ครับ ทุ่มหนึ่งนะฮะ
ทุ่มหนึ่งนะฮะแล้วก็ลงเตะวันวันที่เจ็ดสิงหาทุ่มหนึ่ง
ซึ่ง
กับทีมชาติไทยนะครับ
อืม
เห็นบอกว่าซื้ออะไรนะซื้ออะไรอ่ะพวก เครื่องดื่มของของช้างอ่ะ เราฝาไปแลกตั๋วไปดูซ้อมได้
ทำไมฮะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
นะฮะไปดูซ้อมนะฮะ
รู้สึกเขาจะรับประมาณเท่าไหร่
เขาเปิดรับหมื่นคนว่ะ
หมื่นที่นะหมื่น
หนึ่งหมื่นคน
ใช่ฮะหนึ่งหมื่นคนนะฮะ
ครับ
ไปดูซ้อม นี่ฮะ ก็มีนะฮะสาวกของทีมบาร์เซโลนานะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวนี้คือแฟนบอลรุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่ดูแต่เฉพาะฟุตบอลอังกฤษนะครับ
ครับ
นี่ดูฟุตบอลสเปนนะฮะดูฟุตบอลจากประเทศอื่นด้วย
ครับ
แหมสนใจจังเลยช่างภาพเราคนนี้นะจับ
จับภาพแฟนบอลเนี่ยมีแต่สาวๆนะ
ใช่
อ่า
นะฮะ ก็เป็นไปตามสไตล์
หรือว่ามีเฉพาะสาวๆเป็นส่วนใหญ่
ผู้ชายก็มี ผู้ชายก็มี
ก็ติดตามดูนะฮะ
กับ
วันพุธนี้แล้วนะครับช่องสามถ่ายทอดสด สำหรับท่านที่ไม่มีบัตรนะฮะก็ดูได้นะครับทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะอยู่เมืองไทยจนถึงเช้าวันที่แปดนะฮะ
ใช่ครับ ทุ่มหนึ่ง ใช่
ก็กลับ
เดินทางไปมาเลเซียต่อ
เรียบร้อย ถูกต้องใช่นะฮะ
ครับ
อ่า มีอะไรอีก
เอาละอ่ะ
อ่ะเรื่อง เกี่ยวกับต่างประเทศซะหน่อยก็กรณีใหญ่เลยนะฮะกรณีที่
ครับ
ทางองค์การอาหารและยาได้มีการตรวจสอบนะฮะหลังจากกรณีบริษัทฟอนเทอร่าซึ่งเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกผลิตภัณฑ์นมยักษ์ใหญ่ของนิวซีแลนด์นะครับได้มีการประกาศเรียกคืนผลิตภัณฑ์นม
อืม
ซึ่งใช้ส่วนประกอบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเวย์โปรตีนนะฮะ เวย์โปรตีนเนี่ยตรวจสอบพบว่า มีสารปนเปื้อน ก็เลยมีการเรียกคืนจำนวน หนึ่งพัน ตัน เนื่องจากพบการปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรีย คอสตริเดียมโบทูลินัมนะครับแล้วก็ทางอย.วันนี้ก็ทางรองเลขาธิการนะฮะแพทย์หญิงศรีนวลกรกชกรเนี่ยบอกว่าจากการตรวจสอบ เบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีบริษัทที่ใช้ ส่วนประกอบที่เป็นเวย์โปรตีนจากบริษัทฟอนเทอร่าเนี่ยก็คือบริษัทดูเมกนะฮะนมดูเมกเพียงรายเดียว
อืม ใช่ครับ ครับ
รายอื่นๆตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบย้อนหลังเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ยังตรวจสอบไปยังบริษัทฟอนเทอร่าว่ามีการนำเข้าให้กับบริษัทใดบ้างถ้าตรวจสอบพบว่ามีการนำเข้านมในล็อตที่เป็นปัญหาเนี่ยอย.ก็จะมีการเรียกสินค้าคืนจากท้องตลาดแล้วก็เพิ่มความเข้มงวดในการนำเข้าที่ต้องมีใบตรวจวิเคราะห์ประกอบด้วยนะครับ ซึ่ง กรณีของบริษัทดูเมกนี่ล่าสุดนี้เขาประกาศ ให้ลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ล็อตที่มีปัญหาเนี่ยนำไปคืนกับทางบริษัทนะฮะ
อืม
หรือว่าแจ้งที่สายด่วน หนึ่งห้าห้าหก สายด่วนอย.เพื่อประสานคืนผลิตภัณฑ์ได้นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมผงเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับนมสดนะฮะนมสดไม่ได้มีปัญหานะครับ
อืม
แล้วนี่ก็เป็น ผลิตภัณฑ์รุ่นที่ขอเรียกคืนนะฮะ ดูโปรสูตรสอง นะฮะแล้วก็มีไฮคิวสูตรหนึ่งไฮคิวสูตรสองนะครับ
อืม แล้วก็ดูวันหมดอายุประกอบไปด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะ
ไฮคิวซูเปอร์โกสูตรหนึ่งไฮคิวซูเปอร์โกสูตรสองนะฮะ
ก็เฉพาะบางรุ่นของของดูเมกเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ดูวันหมดอายุนะฮะ
ครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่
ฮะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะได้คุยข่าวกันยาวเลยนะฮะช่วงนี้นะฮะตอนนี้พักสักครู่ครับ